อีกสิบนาทีนะอีกสิบนาทีใครยังมาไม่ถึงนี่
ร่วมกันนะทางกองด้านหน้านะจ้าญาติโยมทางอะไรนะรองพิชัยโอเรามากันเก้าอำเภอคึกคักเลยทีเดียว ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เป็นบุญใหญ่นะญาติโยมนะ ปีที่เราจะได้เป็นบุญใหญ่ครั้งหนึ่งของชาวอุตรดิตถ์ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่าน ผู้มีบุญมาจากทุกอำเภอสมานฉันท์มาร่วมกันทำความดีนะญาติโยมนะดังนั้นอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ทำพิธีร่วมกันก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านได้ทำบุญด้วยความใส แน่นอน ดังนั้นโยมทำเถิดประเสริฐนักนะทำไปเถอะเนี่ยตอนนี้เนี่ยยิ่งมาทำบุญกฐินเนี่ยนะอานิสงส์มากมายมหาศาล แล้วถามว่ากฐินทำไมถึง อานิสงส์ใหญ่ ก็เพราะว่ากฐินนั้นทอดได้ ช่วงเดียวเป็นกาลทานคือตั้งแต่วันออกพรรษาจนกระทั่งถึงประมาณวันลอยกระทงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่จำกัดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดไว้ว่าทอดกฐินได้ ท่านใดที่ไปทอดกฐินนั้นจึงเท่ากับว่าได้ทำทาน
โมเต สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภา
สา ธุ สา สา
ตัง ตังสุขโนสุโมโหโต
สา
ตัง พระมจาริสุป
สา
ทังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทั
สา ใจแก้วพูลประกรณ์นะคะ เป็นกรรมการวัดเกษมจิตตารามอะค่ะ ดีใจอะค่ะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาในร่วมในโครงการของอุบาสกอุบาสิกาแก้วนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ก็จะ พยายามชักชวนทุกๆท่านนะคะ ทุกๆท่านที่ร่วมบุญที่วัดเกษมจิตตารามมาเข้าร่วม เพื่อให้เข้าถึงธรรมะ เข้าถึง ศรัทธาและเข้าถึง ความ ตั้งใจของทุกๆท่านนะคะที่มีต่อพุทธศาสนา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ที่เรา
สวัสดีค่ะ นางลำดวนใจเงินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านศรีเสียดตำบลจริมอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์
ตรงนี้เนี่ย คือถ้าพูดถึงโดย
นางสาวไพลินแสงปันเป็น
ในพรรษาแต่ละพระที่มาตรงนี้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
พอรู้แล้ววัดในประเทศไทยเนี่ย
ปลื้มใจที่ได้ร่วมโครงการได้นำ
ถ้าเป็นวัดที่ดีจะเป็นวัดสามหมื่น แต่ถ้ารวมสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์สี่หมื่นกว่า
คนในชุมชนมา
แต่อย่างที่บอกไปเมื่อเช้าว่าทำไมพระถึงเหลือแค่หลักแสน
ร่วม อุปสมบท กับทางศูนย์ก็เดิมทีวัด
ทุกท่านเองก็ต้องร่วมช่วยกันในการอุปสมอุบาสิกาแก้ว
ที่พักสงฆ์ศรีเสียดค่ะมีพระอยู่รูปเดียว
เนี่ยที่หนึ่งตุลา เกิดขึ้นทุกจังหวัดพร้อมเพรียงกัน
แล้ว ไม่ครบ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
รับ กฐินไม่ได้
จาก
เราได้ในตำบลเราสภาพเมาทั้งวันนะ
การที่พระได้มา
เมาตลอด
อุปสมบท
ตอนนี้
ที่ศูนย์เยาวชนแห่งนี้
คนรณรงค์นะญาติโยมนะ
กลับไปก็
เรียนจบปริญญาตรีมจเรียบร้อยเรียนเข้าพระธรรม
สามารถปฏิบัติธรรม ได้ตามหลัก คำสอน
บิณฑบาตถวายพระโท
ที่พระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ได้อบรม
สวดมนต์ทำวัดพิจารณาธรรม เห็นพระที่นี่พระในธรรมวินัยมากเลยพระ
นะคะ
ตอนนี้ก็ได้
มี มีปัญญาแต่ความจริงพระที่อยู่ภูมิปัญญาตั้งแต่ปีห้าสามถึงวันนี้เนี่ย
มีพระ ครบทั้งห้ารูป ก็ สามารถได้รับกฐินได้นะคะ
เท่าที่พระอาจารย์เห็นนะเห็นนะครับเราเป็นนามของพระนะ
ค่ะก็ปลื้ม
มีคนน้อยลงนะญาติโยมนะ
มากเลยค่ะปลื้ม
อาจารย์สมิทธไปวัดตามบ้านเนี่ยทุกช่วยสัปดาห์ก็
ก็ดีใจมากเลยค่ะปลื้มปลื้มมากเลยค่ะ
เจ้าว่าวัดป่าชัยนะ
กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ ชิตังเม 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 รวยเอารวยนานๆครับรวยนานๆนะโบกสองมือเลย
เพื่อจะว่า ให้ ว่าทุก โยม ก็ต้องให้ ไม่มีวินัย พิจารณาดูสมบัติของท่าน